คนไข้มาฉีดไหมน้ำใต้ตานะคะ แล้วก็มาฉีดไหมน้ำทั่วๆหน้านะคะเออแล้วคนไข้บอกว่าเฉยๆไม่ได้ผลนะคะ หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนนะ พอเจอตัวจริงผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวฟังคลิปนี้นะคะนะตอนแรกนะคะเป็นเคสคนไข้ของฉันนะมีปัญหาเรื่องแบบว่าเป็นริ้วๆเป็นเส้นๆใต้ตานะคะ แล้วก็กระดูกหน้าแก้มเนี่ยทรุดไปมากเลยนะคะ แล้วฉันบอกคนไข้บอกว่าคุณพี่ขาคุณพี่จะจะต้องฉีดฟิลเลอร์เสริมกระดูกนะคะ เพราะว่าเพราะว่าใต้ตาของคุณพี่น่ะนะมันโบแล้วก็หน้าแก้มมันก็ทรุดมากเลยนะคะ คุณพี่จะต้องฉีดฟิลเลอร์นะคะ แล้วก็คุณพี่เนี่ยก็ใช้ตัวอ่อนเกลี่ยเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็เติมเต็มบริเวณริ้วใต้ตาตรงข้างล่างตาตรงนี้นะคะ แต่คนไข้บอกว่าคนไข้กลัวฟิลเลอร์คนไข้ไม่อยากฉีดฟิลเลอร์นะคะฉะนั้นตัวต่อมาที่คนไข้สามารถทำได้ก็คืออะไรคะใช้ไหมน้ำนะคะ ใช้ไหมน้ำนะ ไหมน้ำตัวนี้นะคะหนึ่ง หนึ่งขวดนะมันจะผสมแปดซีซีนะคะได้ได้ทั้งหมดแปดซีซีนะแล้วหมอก็แบ่งแบ่งหนึ่งซีซีมาฉีดบริเวณใต้ตาที่เป็นริ้วๆใต้ตาแบ่งหนึ่งซีซีมาฉีดใต้ตาที่เป็นริ้วใต้ตาแสดงว่าเป็นแสดงว่าเติมใต้ตาประมาณสักสองซีซีนะคะแล้วหมอก็เติมบริเวณหน้าแก้มเติมบริเวณหน้าแก้มอีกข้างละหนึ่งซีซีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสนี้เนี่ยนะเติมใต้ตาหน้าแก้มรวมกันทั้งหมดประมาณสี่ซีซีแล้วเอาสี่ซีซีที่เหลือน่ะมามาใช้เป็นเข็มแหลมปักนะปักทิ่มเข้าไปในผิวนะคะเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ทำให้หน้ามันใสขึ้นนะคะนะทีนี้ปกติเนี่ยนะการเติมใต้ตามันจะต้องเติมเดือนละเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะคะรวมทั้งหมดประมาณสามครั้งถึงจะได้ผลดีนะคะหลังจากฉีดผ่านไปหนึ่งเดือนนะฉันก็ถามคนไข้ว่าคนไข้ขาเป็นไงได้ผลได้ผลดีไหมคะเป็นยังไงบ้างคนไข้บอกว่าเฉยๆค่ะฉันก็ตกใจอุ้ยทำไงดีวะเนี่ย ฉันก็ฉีดตามที่เขาบอกทุกอย่างตามที่เทรนมาทุกอย่างนะเออถ้าไม่ได้ผลทำไงดีวะเนี่ยนะก็ต้องบอกคนไข้ตามตรงอะค่ะว่า เออมันไม่ได้ผลมันไม่ได้ผลก็คือไม่ได้ผลนะนะก็เลยนัดคนไข้มาดูนะครับปรากฏว่าเจอตัวจริงค่ะหน้าชีใสมากเดินเข้ามาในห้องนี่คือแบบว่าใสต่างจากตอนนั้นเลยค่ะฉันก็ถามชีอยู่ว่าหน้าใสขึ้นไหมคนไข้บอกว่าเฉยๆโหเจอตัวจริงหน้าโคตรใสอย่างกับทาแป้งนะคะขนาดลบหน้าออกไปแล้วนะคะหน้ายังหน้ายังใสอยู่เลยค่ะฉันเกือบด่าคนเช็ดหน้าให้นะครับว่าทำไมล้างหน้ายังไงมีแต่แป้งเต็มไปหมดเลยนะคะที่ไหนได้คือหน้ามันใสขึ้นนะคะแต่ทีนี้ตัวริ้วใต้ตาคนไข้บอกว่า หมอขาริ้วใต้ตามันก็ดีขึ้นเอาแล้วตอนนั้นทำไมบอกว่าไม่ได้ผลตรงใต้ตาเออฉันก็ดูว่าริ้วใต้ตาก็ดูดีขึ้นนะมันไม่ได้หายไปขนาดนั้นแต่ว่าผิวใต้ตามันดูหนาขึ้นแล้วมันดูริ้วอ่ะมันดูลดลงนะคะซึ่งไหมน้ำก็ทำได้แค่นี้ค่ะเออ ผ่านไปครั้งเดียวอันนี้ต้องเติมสามครั้งนะคะแล้วแล้วรูขุมขนหน้าแก้มนะฉันก็ชี้ดูว่าคนไข้ขารูขุมขนมันดีขึ้นมากเลยนะคนไข้บอกว่าอ๋อเหรอคะฉันก็ให้คนไข้ส่องกระจกเนี่ยเอากระจกนี้แหละค่ะมาให้คนไข้ส่องให้ดูให้ดูใกล้ๆเลยค่ะว่าแบบเนี้ยค่ะรูขุมขนพี่หายหมดแล้วนะคะแทบไม่เหลือเลยนะคะคนไข้บอกอ๋อจริงๆด้วยค่ะทีนี้ฉันถามว่าเอ้าคุณคุณพี่ขาแล้วที่บอกว่า เอริ้วริ้วไม่ดีขึ้นคือตรงไหนคะคือร่องแก้มครับว่าร่องแก้มไม่ดีขึ้นร่องแก้มหนูไม่ได้ฉีดค่ะคุณพี่ขา นะคะหนูฉีดใต้ตากับฉีดแก้มตรงนี้ค่ะร่องแก้มไม่เกี่ยวค่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าได้ผลดีไหมในครั้งแรกก็ถือว่าได้ผลดีนะถือว่าโอเคนะคะแต่ว่าถ้าเน้นใต้ตาเนี่ยมันสามรอบดูซิว่าผ่านไปสามรอบมันเป็นยังไงแต่เคสนี้เขาพูดตามตรงคือกระดูกหน้าแก้มมันทรุดมันยุบลงไปมากยังไงก็ควรจะต้องฉีดฟิลเลอร์ค่ะนะแล้วแต่ว่าคนไข้จะตัดสินใจฉีดวันไหนแค่นั้นเองนะคะตอนนี้ก็ทำแค่ไหมน้ำก็ฉีดแต่ไหมน้ำอย่างเดียวพอค่ะได้ผลแค่ไหนก็แค่นั้นค่ะเพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนมันใช้คำว่ากระตุ้นหมายความว่าแต่ละคนกระตุ้นได้มากกระตุ้นกระตุ้นได้น้อยแต่เคสนี้ถือว่าได้ผลดีค่ะหน้าใสขึ้นรูขุมขนเล็กลงนะคะแล้วก็ริ้วใต้ตาดูดีขึ้นค่ะ